นี่จ้ะตัดไป เขาเริ่ม เริ่มแก่ นี่จ้ะ ประมาณนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาจากวันนี้ก็มาตัดพริกอีกจ้ะนะ จอยก็จะมาตัดพริกที่ที่เหลือจ้ะนะ ใส่ถุงมือจ้ะกลัวมันเผ็ด ไอ้พริกสีเขียวนะแต่ถ้าพริกสีอย่างเงี้ยนะมัน มันไม่เผ็ดหรอกจ้ะ นี่เพื่อนๆยังเยอะอยู่นะเห็นไหม ยังเยอะอยู่จ้ะเราก็จะเลือกตัดแต่ แต่ที่ว่า ทานได้แล้วอะนะ เนี่ย นี่จ้ะ มันหนักจ้ะนะมันหนัก ต้นมันจะเอ็นต้องมาตัดจ้ะต้นมันเอ็นไง จอยก็เลยต้องตัดอย่างเงี้ย จอยก็ไม่ได้บำรุงอะไรหรอกจ้ะก็ปลูกธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละเพื่อนๆ อันนี้ลูกนี้ใหญ่มากเลยจ้ะ อู้นะร่วง เพื่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปล้างจ้ะ อันเนี้ยใหญ่จ้ะ แล้วอันนี้ด้วย <laughs> ร่วงอย่างนี้แหละนะ อันนี้อันนี้อันนี้เบ้อเร่อเลยจ้ะ ดูเพื่อนๆพริกหยวกตัวเรียกพริกหยวกนะไม่พริกหยวกก็พริกหนุ่มนั่นแหละ แล้วแต่คนจะสะดวกเรียก อันนี้เหลือไม่เยอะแล้วจ้ะ อันนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสิบกว่า กว่าลูกเนาะยังอ่อนอยู่ทีนี้จอยจะเก็บสีสีเขียวแก่จ้ะนะสีเขียวแก่ก็จะเก็บไปด้วย นี่จ้ะตัดไป เขาเริ่ม เริ่มแก่ นี่จ้ะ ประมาณนี้ ดอกมันร่วงเพื่อนๆมันเยอะเกิน นี่จ้ะ นี่ นี่จ้ะ เยอะพอสมควรจ้ะ เนี่ยดกมาก ร่วง นี่จ้ะ อันนี้สีเขียวนะ จะมีสีเขียวอ่อนกับสีเขียวแก่อย่างบอกที่บอกนั่นแหละจ้ะ ดก มันดกเกิน ต้องเก็บ
Hello. Do you want some onions?
Yes, please.
I'll get you some.
Okay.
Uh, your flowers look nice.
Thank you very much. เพื่อนจอยจะเอาไอ้นี่มาให้จ้ะ เอาหอมมาให้ นี่จ้ะ เพื่อนให้มาจ้ะ นะ จอยให้พริกเพื่อนไม่ได้นะเพื่อนๆนะ เขากินเผ็ดไม่ได้ เขาไม่กินกันจ้ะ เขาไม่กินเผ็ด มันจะเสียของให้ไม่ได้จ้ะ จอยเคยให้พวกกูดเบอร์รี่เขา rhubarb เขาไปนะเพื่อนๆนะ ไอ้พวกพริกอย่างนี้เขาจะไม่กิน แต่พวก rhubarb พวกอะไรเขากินอยู่จ้ะ จอยก็ให้เขาไปละนะ rhubarb rhubarb และกูดเบอร์รี่จอยก็แบ่งปันกับเขาไปแล้วจ้ะนะช่วงมันเยอะๆเดี๋ยว ผลผลิตในสวน ผักแพรวก็งามงามเพื่อนๆเดี๋ยวจอยจะตัดไปเผื่อ เอาไปให้พงให้เพื่อนจ้ะ เพื่อนคนไทยนี่แหละ นี่ ผลผลิตของจอยอ่ะ แต่จะบางทีเพื่อนๆจะถามทำไมไม่แบ่งให้เพื่อนฝรั่งไปมั่งคะเงี้ยเขาไม่กินจ้ะเผ็ด ไม่ใช่ว่าฝรั่งทุกคนจะกินเผ็ดได้จ้ะเพื่อนๆนะให้ไปก็เปลืองของเปล่าๆเอาไปเขาก็ไปทิ้งของเราอะ เราก็ลงทุนมาเยอะแยะขนาดนี้ไป ให้แต่อันที่เขากินนะจ้ะอะไรที่ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยให้เขาอยู่จ้ะนะ แต่พวกพริกไม่ให้จ้ะ เสียดาย จะว่าขี้เหนียวก็ใช่จ้ะ ให้ไปทำไมนะสิ่งที่เขาไม่กินเพื่อนๆ ถ้าจะให้ก็หาอันที่เขาว่าเขากินอ่ะเอาไปให้เขาดีกว่า นี่ ยังเหลืออีกเยอะนะเนี่ย เห็นไหมยังเหลืออีกเยอะ นี่เกือบจะเต็มกระต้าแล้วจ้ะ อันนี้ก็พริกขี้หนูจ้ะนี่ ติดดอกเพื่อนๆนะ ติดดอกไม่พอตอนนี้ลูกเต็มต้นแล้วหนักอยู่เนี่ย นะตัวต้องเอ็นไปทางนู้นถ้าจะให้ล้มก็ให้ล้ม พิงๆกันอย่างเงี้ยจ้ะ นี่วันนี้ก็มาดู คลิปตัดผักเนาะ ดู รอยหนอนมันแทะเพื่อนๆ เนี่ย มีอยู่หลาย หลายอันอยู่นะรอยมาแทะเนี่ยเลย อันแบบ อันเล็กๆมันก็แทะเพื่อนๆอันกำลังอ่อนๆอ่ะมันก็แทะ มันทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ย มันหากินอย่างนี้เลยเหรอ ถึงว่า มันไม่งามเลย ช่วงพักหลังๆนี่คือแบบ ดอกร่วงอ่ะจ๊ะ เพราะอย่างว่ามันแทะของจอยนี่เอง อ่ะนี่ มันแทะของจอยเพื่อนๆ ไม่ไหวไม่ไหว หาตัวมันก็ไม่เจอมันตัวสีเขียวนะ เนี่ยแหละจ้ะ ส่วนพริกขี้หนูอันเนี้ย ไม่ได้เก็บจ้ะเพราะเพิ่งเก็บไปเมื่อ ช่วงสองสามวันก่อนเนาะ อันนี้อันนี้พริกขี้หนูบ้านเรานะ มันโดนแทะมันเพื่อนเอ้ยน่ะกิ่งเกิงมันโดนแบบโดนหนอนแทะโดนตัวอะไรแทะนี่แหละ อ่อนๆน่ะ ดู มันแทะจะเป็นรูโบเลยจ้ะเนี่ย จอยคิดว่าไม่ตัวทากก็ตัวหนอนจ้ะนะหนอนผีเสื้อ นี่อันนี้พริกบ้านเราจ้ะ ขี้หนู อันนี้ก็พริกขี้หนูจ้ะอันนี้ก็พริกขี้หนู ติดหลายลูกจ้ะนู่น เห็นไหม เยอะจ้ะ นี่ ดกมาก ไปจ้ะเขาจะได้แตกเนาะ หัวละพาจอยก็เพิ่งเก็บไปช่วง ก่อนหน้านั้นประมาณสองสามวันนี่ผักแพรวจ้ะเก็บไปแค่นี้ ผักไอ้นี่ไม่เก็บไปจ้ะ เขาเรียกเอ ขึ้นช่ายจ้ะไม่เก็บไป ปล่อยเขาอย่างนี้จ้ะเดี๋ยววันไหนจะกินก็ค่อยมาเก็บเอานะเพื่อนๆนะนี่ เห็นไหมผักจอย นี่จ้ะ พวกพริกกับหอมที่เพื่อนให้เมื่อกี้ แล้วก็ผักแพรวจอยจะไปเก็บมะระด้วยจ้ะเห็นมะระประมาณ หนึ่งลูกก็จ้ะนะมันเหลืองแล้วจอยจะเก็บไปกินจ้ะนะอันนี้ก็โอ้โหเพื่อนๆเอ้ยกระถางเนี่ยเนี่ยข้างในเนี่ย ดกมากจ้ะ เนี่ยดกแต่ว่าเนาะ หนอนอ่ะมันมาแทะแทะลำต้นอ่ะเพื่อนๆมันมาแทะแทะลำต้น แต่ก็พริกพริกที่พริกตรงเนี้ย ส่วนตรงเนี้ยนะ ก็ยังเหลือเยอะจ้ะเหลือเยอะมากนะ เก็บอีกประมาณสองรอบจ้ะนะเก็บอีกประมาณสองรอบ ก็ หมด ก็จะเหลือแต่พริกไทยนี่แหละจ้ะนะพริกไทยที่พริกไทยก็จะมีหนึ่งกระถางสองสามสี่ห้าแล้วก็พริก พริกเนี่ยจ้ะนะ หกกระถางจ้ะ ไป ไปเก็บ ผักในสวน อีกอุโมงค์หนึ่งจ้ะนะจะไปเก็บแตงจ้ะจอยจะเก็บแตงจ้ะนะนี่ นี่ใบตัดออกจ้ะ แตงหนึ่งลูก แตงร้านจ้ะ แล้วก็จะมี แตงกวาจ้ะเนี่ย ลูกเล็กๆนะเพื่อนๆแต่ตัดตรงนี้ก่อนจะได้มองเห็น นี่ เก็บไปเลยจ้ะ เราจะกินเนาะ อันนี้จะแตงแตงบ้านเรา แตงพันธุ์ของไทยเราจ้ะนะ ส่วนตรงนี้ มะระจ้ะ นี่ เก็บลูกหนึ่งจ้ะ ลูกเดียวก็เก็บไปจ้ะมันเหลืองแล้วไงเพื่อนๆนะแต่แค่นี้เราก็กินได้แต่ที่เหลือก็มี มีอยู่ประมาณ สามลูกจ้ะนะ ลูกนั้นเริ่มโตแล้วจ้ะเดี๋ยวจอยจะถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวตัดใบบัวบกจ้ะนะเอาไปกินสักหน่อยจ้ะดีกว่ามันแบบ โดนแมลงกินเพื่อนๆ อันนี้ก็ผัก เหมือนกับผักไอ้เนี่ยจ้ะกวางตุ้งอะไรเงี้ยเพื่อนๆเอาไปด้วยเลย เอาไปกินจ้ะ กินกับน้ำพริก ไอ้นี่จอยน้ำพริก ปลาซาบะปลาร้าจอยนี่แหละ น้ำพริกปลาซาบะจอยอ่ะ จอยทำ ตัดไปจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดู มาจ้ะเดี๋ยวจะให้ดูมะระนี่ เริ่มโตแล้วจ้ะนะ จะมีอยู่ประมาณสามลูกจ้ะนะ แต่มะระขี้นกก็มีอยู่ เนี่ยจ้ะ อย่างที่เห็นเห็นนี่แหละจ้ะ แล้วถ้าไม่ได้กินลูกก็ขอให้ได้กินใบนะเพื่อนๆนะกินยอดมันอย่างอย่างเงี้ย นี่นี่อีกลูกนึงจ้ะ อันนี้ก็เริ่มโตจ้ะนะ เนี่ย เริ่มโตเหมือนกัน มันเป็นอะไรที่ภูมิใจมากเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ อันนี้ก็ลูกหนึ่งโตแล้วจ้ะ เราจะเอาให้เขาลงไปข้างล่างอย่างงี้นะ โตละ ก็ กำลังติดก็ดูเยอะ พอสมควรจ้ะเนี่ย แต่ว่าไม่รู้จะได้กินไหมนะ มัน เอาแน่นอนไม่ได้จ้ะ นั่นก็กำลังติดเหมือนกันจ้ะลูกเล็กๆนะเห็นไหม อันนี้ใบบัวบกจ้ะ ได้เก็บไปละเมื่อกี้ จ้ะไปจ้ะ เพื่อนตะโกนบอกว่าฉันรดน้ำเสร็จแล้ว จอยบอกโอเค ให้เขาปิดไปเลย เพราะจอยก็ไม่ได้ใช้แล้วไงเพื่อนๆนะ เนี่ยจ้ะ อาจจะได้กินอยู่เพื่อนๆนะ พอเหลืออีกตั้งเดือนกว่าๆตะไคร้ก็แตกประมาณสองสามหน่อละ ตะไคร้ ปลูกตั้งแต่ปีที่แล้วจ้ะ เขารอดตายเนาะ นี่ก็ เหลือแค่ลูกเดียวจ้ะ อันนี้ก็สงสัยจะรอดไม่รอดไม่รู้จ้ะนะ เอาใจยาก ผักที่นี่ นี่ ที่เก็บไปเห็นไหมพริก นี่จ้ะ มุมเดิมๆนี่แหละจ้ะนะ จอยก็ให้แต่ดูแต่มุมเดิมๆนี่มะเขือเทศ ลูกเริ่มโตแล้วจ้ะนะแล้วก็ได้เก็บ แตงกวาจ้ะ จอยจะเก็บไอ้นี่ไปด้วยมะเขือไข่เต่าจ้ะบางลูกมันก็เริ่มเริ่มแก่แล้วเพื่อนๆ จอยก็เลยต้องเก็บไปด้วยจ้ะนะเอาไปกินกับน้ำพริก ลูกนี้ เก็บไปได้จ้ะนะ เก็บไปจ้ะนี่ นะ สี่ลูกสี่ลูกก็ถือว่า โอเคจ้ะ นี่ค่ะ นี่ลูกเล็กเกินเดี๋ยวพึ่ง <laughs> ได้กินมะเขือสี่ลูก จอยได้กินมะเขือสี่ลูกเพื่อนๆเอ้ย สี่ลูกก็โอเคเนาะ ในนี้ก็จะเก็บไปจ้ะ เสียงเฮลิคอปเตอร์จ้ะนะ เฮลิคอปเตอร์นี่คือเขา มางานแข่งม้าจ้ะ ดอกมันร่วงเพื่อน เห็นไหมดอกที่ไม่แข็งแรงมันร่วงสั่นมันเลย เขย่าต้นซะ ก็ประมาณเนี้ย เดี๋ยวจอยจะเก็บใบบัวบกในนี้ด้วยจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดู ไอ้นี่ชะพูจ้ะ เนี่ย ต้นชะพู ซื้อน้องเข้ามาจ้ะนะหน้าหนาวจอยก็จะเอาเข้าบ้าน เนี่ยเราจะเก็บใบชะพูจ้ะไอ้เก็บใบนี่เพื่อนๆ เก็บใบ ใบใบบัวบกอันนี้ก็ฉับพูฉับพูอยู่แล้วผักแพรวฉับพูฉับแพรวอยู่เนี่ยโอ้ย จอยเนี่ย เก็บกันจ้ะ น้ำ จอยลดไอ้นี่ต้น ใบผักแพรวเอาไว้เพื่อนๆ มันก็จะหยดอย่างนี้แหละจ้ะปล่อยมัน ผักขยงก็งามเห็นไหมเนี่ย ผักขยง หอมดอกขยง ร้องไม่เป็นหรอก ได้คำเดียวแค่นั้นแหละ เราร้องถ้าร้องไปเนี่ยโหไม้แตกเลยเพื่อนเอ้ย ดอกขยงบ้านนา ตามไล่ตามนาเยอะเนาะ แกงปลาใส่ผักขยง หอม กลิ่นมันอะเพื่อนๆเนี่ยมีอยู่มีอยู่ จอยเอามาแบบเพาะแยกกันจ้ะนะ ก็ได้สามกระถางเลย นะ บรรดาพริก ผักของจอย แล้วก็หอมหัวใหญ่เพื่อนให้มาให้ไปบ้านจ้ะเนี่ย นะร่วง มีหอมแดง มีทั้งหอมแดงแล้วก็หอมหอมธรรมดาจ้ะ เนี่ย ตัดจ้ะ ไม่เอาไอ้นี่เข้าไป ไปเกะกะ พื้นที่บ้านจอยเปล่าๆนะตัด ตัดอย่างนี้ไปจ้ะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ห้าโมงแล้วจ้ะเนี่ยห้าโมงเย็นนะ นี่ห้าโมงเช้าสี่ห้าโมงเย็นจ้ะ นี่ เราแบ่งปันเขาเขาก็แบ่งปันเราอะจ้ะแบ่งปันอันไหนที่เขากินนะอันไหนที่เขาไม่กินอย่าไปแบ่งปันจ้ะเอาไปทิ้งเปล่าๆเสียดายนี่จ้ะ นี่ ผัก บรรดาพริกกับไอ้นี่ ไอ้พริกจ้ะโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะบาย